สวัสดีนี่ม้าเองนะวันนี้นะม้าพามาเดิน อยู่ตรงตลาดท่าดินแดงนะหรือว่าที่ม้าตั้งชื่อของม้าเองว่าลิตเติ้ลเยาวราชเพราะว่ามีทุกอย่างที่ในเยาวราชมีแล้วก็เดินสะดวกสบายเป็นตลาดที่ม้าเดินมา ไม่ต่ำกว่า30 ปีแล้วนะวันนี้ม้าก็เลยมาซื้อของกินแล้วก็อาหารไปฝากพี่โค้ดเพราะว่าพี่โค้ดจะได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะบางทีเขาซื้ออะไรก็อาจจะไม่รู้ว่าซื้อยังไงให้อร่อยหรือว่าซื้อยังไงให้ถูกกับสุขภาพวันนี้ม้าเดินมาเดินตลาดท่าดินแดงเป็นตลาดที่ม้าชอบมากนี่ไงถั่ว5 สีไม่ต้องไปต้มนะอันนี้ม้ากินตั้งแต่สมัยพ่อแม่ยังเป็นเด็กอยู่หน้าร้อนนี่กินอาหารแบบนี้นะดีต่อสุขภาพมากเลย
ค่ะร้อน
นี่ไปฝากพี่โค้ดเขาอากาศร้อนก็กินแบบเชงๆเลยนะใสๆแบบสไตล์แบบเบาๆอ่ะถ้าอากาศหนาวก็ซื้อน้ำขิงเข้าไปเติมให้ความร้อนให้ความอบอุ่นขึ้นมา นี่เขาแถมอีกนะแถมให้ชิม
แถมให้ชิม
ขอบคุณมากค่ะลูกชิ้นกุ้งร้านนี้อร่อยเนี่ยลูกละ6 บาทที่นี่เขาใช้กุ้งสดเลยใช่ไหมแล้วก็ทอดกรอบเลยนะพี่โค้ชชอบกินอันนี้เลยซื้อไปให้ลูกชิ้นกุ้งที่นี่มีทั้งรากบัวมีทั้งเก๊กฮวยถ้าเวลาอากาศร้อนๆนี่อะไรที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยเขาเรียกว่าแก้ร้อนในนะรากบัวอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เท้าผักกาดขาวพวกเนี้ยแก้ร้อนในทั้งหมดเลย ไม่หวานมากเกินไปแล้วก็ยังได้กลิ่นของรากบัวอยู่เลย ช่วงนี้อยู่ในเทศกาลเชงเม้งนี่ของที่เวลาเขาไหว้เชงเม้งก็คือเนี่ยมีขนมจิงจูชังเปี้ยอ้ำก็คือคอเป็ดเขาเรียกขนมคอเป็ดนะ
เจอแป้งนิ่มๆแล้วข้างในก็เป็นกระดูก
อ๋อกระดูกเลยไปเปรียบเหมือนคอเป็ดไงคอ เห็นไหมคอเป็ดตลาดท่าดินแดงเนี่ยเป็นตลาดที่ไม่พลุกพล่านจนเกินไปนะแล้วก็พาผู้ใหญ่แล้วก็มาเดินกินหาของกินแบบที่ว่าเจ้าของก็ยังทำเองอยู่รสชาติยังมีความเป็นโบราณแล้วก็รักษารสชาติไว้เหมือนเดิม นี่ไง
อูอร่อยกูใช่
นี่มีไส้ข้าวเหนียวไหมจุกบี้อูบอ
จ้าอูจุกบี้อู
ที่นี่นะเนี่ยร้านเขาจะมีขายเห็นไหมเต้าหู้ถ้าใครชอบพวกชอบเต้าหู้ตาดาวนี่มาจากราชบุรีนี่ยำโลที่นี่นะบอกให้เลยนะเนื้อนิ่มนิ่มอร่อย จ่ายเงินไปเลยนี่เป็นทนขนมเทศกาลด้วยไหมมาอะไรก็ที่เขาไหว้ตอนไหนอะ ช่วงไหว้เชงเม้งได้ใช่ไหมอ๋อน้องๆน้องๆมนนมสดอยู่ที่นี่เองเอาเนี่ยชาซื้อทุกเจ้าเลยอะ โอ้ยเสียดายโบเกียยังไม่ขายดูเจ้าของร้านเขาไว้ถ้าขายแวะมาตอนเย็นอย่าลืมนะโบเกียท่าดินแดงอร่อยที่สุดเลยวันนี้จะซื้อปลาจาระเม็ดไปให้นี่พอดีเขาเปิดกล่องโลเท่าไหร่จ๊ะ
400ครับ
เก๋าเต้ยเนื้อมันจะแน่นกว่าจาระเม็ดนี่เนื้อมันจะนุ่มกว่าปลานี่มาจากไหนมหาชัยเหรอ
อ๋อก็ส่งมาจากสุราษฎร์ครับ
อ๋อมาจากสุราษฎร์นะเลือกสวยมาเอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยปลาจาระเม็ดที่มาวันนี้ต้องการซื้อให้พี่โค้ดกินเนี่ยจาระเม็ดจาระเม็ดนี่มีทั้งจาระเม็ดขาวจาระเม็ดดำแล้วอันนี้ก็เรียกว่านี่ เก๋าเต้ยเก๋าเต้ยก็คือปลาน้ำลึกไงเห็นไหมอันนี้ยังบริสุทธิ์ <laughs> ขาวบริสุทธิ์เลยอันนี้น้ำตื้นหน่อยหนึ่ง อันนี้มันจะอยู่ในน้ำลึกเนี่ยเขาเรียกเก๋าเต้ย ถ้ามาตลาดนี้นะไฮไลท์ของมานะไม่ซื้อไม่ได้เลยร้านเนี่ยเพราะว่าคนที่บ้านนี้จะชอบมากแล้วก็เป็นกานาไฉ่ที่มาว่ากินกับข้าวหรือว่าข้าวต้มก็อร่อยขอซื้อกานาไฉ่ที่ใส่น้ำมันพืชอะน้ำมันรำข้าวนี่ไงนี่โลละเท่าไหร่ฮะ กิโลละ200 บาทนะนี่แล้วก็นี่ เนี่ยผักไอ้นี่นะเขาเรียกแชร์ไฉ่เป็นผักสดผักโสภณแต่ว่าเขาไม่ได้ดองนานคืนนึงอ่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาอร่อยมากนี่ป๊าป๊าชอบมากแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีทุกเจ้านะนี่เวลามาจะกินแชร์ไฉ่กับป๊าป๊านะต้องมาที่นี่เลย โอ้เจอร้านผลไม้แล้วนี่ไงซื้อไปฝากพี่โค้ดดีกว่า นอกจากส้มเนี่ยที่มีวิตามินซีสูงแล้วนะยังมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะที่มีวิตามินซีเนี่ยสูงมากเลยคืออะเซโรลาเชอรี่เลยมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง30 เท่าช่วยป้องกันหวัดแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคในระบบทางเดินหายใจด้วย วันนี้ม้าจะแวะร้านยาจีนซะหน่อยชื่อร้านว่าห้วยชุนเกาะไปดูซิว่าม้าจะซื้ออะไรไปฝากพี่โค้ดบ้าง ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะแล้วก็คนส่วนมากก็เลยมาซื้อยาพวกที่เอาไว้สำหรับบำรุงตอนช่วงนี้ใช่ไหม
โอ้ตอนนี้เขา ปรับปรุงร่างกายของเขา
ปรับ อ๋อคนเราเนี่ยบางทีไม่ต้องกินตอนที่เราไม่สบายแล้วนะบางทีเรามาซื้อตอนที่ว่าเราจะปรับสมดุลในร่างกายทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นเลย
ขมิ้นชันก็เป็นพืชสมุนไพรไทยช่วงหลังนี้ก็นิยมมาใช้กัน
เขาบอกมันพวกแก้อักเสบแทนยาฝรั่งใช่ไหม
ขับลม
นี่เขาบอกว่ามันต้านอนุมูลอิสระเลยนะแล้วก็ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันเลยแล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งชะเอมเทศเนี่ย
ชะเอมเทศนี่คือเป็นตัวยาเข้าได้หลากหลาย
ชะเอมเทศนี่มันช่วยเรื่องการภูมิคุ้มกันแล้วก็ล้างพิษแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ใช้มาโบราณเลยนะแล้วก็ในตำราร้านจีนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีชะเอมเทศเนี่ยเป็นการเข้ายา
ทีนี้เรา จะต้องสังเกตจาก
ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นขมิ้นชันชะเอมเทศแล้วก็อาเชโรลาเชอรี่เนี่ยมันเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นผลไม้ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็เสริมสุขภาพระบบทางเดินหายใจแล้วก็เสริมฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วยเดี๋ยวหน้าร้อนๆอย่างนี้เนี่ยคนเราควรจะกินอะไรพักนี้รู้สึกว่าแบบปวดเนื้อปวดตัวแล้วแบบบางทีร้อนมึนหัวนี่เราควรจะกินอะไรคะ
ก็กินมันมีตำราเฉพาะที่ได้ผลก็ แชร์เฮาหน่อยเฮียหลังอีกซั่ว
เหรอไหนมีไหมจัดมาให้ชุดหนึ่งได้ไหมช่วงนี้มาเที่ยวบ่อยนะแล้วก็อากาศมันร้อนมากเลยเขาก็มีใบบัวชายฮะแล้วก็สีขาวอีกอันหนึ่งเป็น
ปุกเจี้ย
จุกเจี๊ยะ3อย่างจุกเจี๊ยะก็คือหินชนิดหนึ่งเอาไปต้ม
โรคระบาดอย่างนี้เมืองจีนเขาก็ใช้สมุนไพรควบคู่กับไอ้พวกยาแผนปัจจุบัน
อ๋อคู่ไป
ที่อู่ฮั่นน่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะบอกเขาใหม่ดิ
ห้วยชุนเกาะ
ห้วยชุนเกาะนะ70 กว่าปีแล้วนะใครมาท่าดินแดงผ่านมาก็แวะมาถามเขาแล้วก็มาให้เขาจัดยาได้เพราะว่าเขาเป็นคนเชี่ยวชาญแล้วก็รู้จริงแล้วก็มีเครื่องทุกอย่างปรึกษาเขาได้เลยวันนี้ก็เดินตลาดท่าดินแดงจนครบซื้อของหมดทุกอย่างแล้วนะแล้วเดี๋ยวไปเจอพี่โค้ดที่คอนโดดูซิว่าม้าจะทำเมนูอะไรให้พี่โค้ดกินไม่ต้องเดาซื้อปลามาแล้ว
โอ้โหไปตลาดไหนมาจ๊ะแม่จ๋า
เป็นไง วันนี้นะม้าไปตลาดท่าดินแดง
วันนี้ทำไมอยู่ดีไปเดินตลาดท่าดินแดง
ก็เป็นตลาดที่ม้าชอบไงโค้ชวันนี้ตั้งใจจะทำเมนูให้โค้ชด้วย
เฮ้ยเยี่ยมบ้านลูกอีกแล้วเหรอ
ใช่ เมนูอะไรรู้เปล่า
เมนูอะไร
เมนูปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว มันแสดงถึงความรักที่ม้ามีต่อโค้ชเรียบง่าย
แต่ว่าอร่อย <laughs> โทษที
ไม่ใช่ เรียบง่ายแต่ว่ามีความห่วงใยซึ่งกันและกัน
โอ้โห นี่แล้ววันนี้เริ่มต้นทำไงบอกวัตถุดิบก่อน
ก็ม้าก็ตอนที่โค้ชไปอาบน้ำทำอะไรม้าก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ทำไงก่อนมีปลาทำไง
เนี่ยมันจะต้องบ้างนิดหน่อยให้คือความสวยงาม
แบงแม่บางชวน
นี่ไงนี่
อ๋อบ้างงี้เหรอโอ้โห
นี่ เห็นไหมนี่
ระวังนิ้วเด้อหรือต้องทำไงต่อ
เห็นไหมเสร็จแล้วม้าก็จะเอาขิงรองก่อนนะ เห็ดหอม
เห็ดหอมอ่ะ
จะได้ให้มีกลิ่นของปลาออกมาแต่บางบ้านแล้วแต่สูตรบางคนก็ไม่ใส่แต่ม้าชอบใส่อ่ะเปิดเลย
โอเค อ้าว สองอย่างก่อนแล้วที่เหลือยังไม่ใส่ถูกไหม
ไม่ใส่เลยนี่แล้วม้าก็จะ
โอเคจ้ะแม่อ่ะไป
วางไปนึ่งนี้มันจะได้เอาหางไปรวบ อ้าวเปิดไฟแรงเลยไฟแรงใช่ไฟแรงที่สุดเลย
แรงที่สุดเลยไหม นี่ กดอันนี้แล้วก็ไปซึ่งอากาศ
แล้วคนไม่ถามม้าเหรือว่าม้าปลาตัวนี้ซื้อเท่าไหร่อย่างงู้นอย่างเงี้ยถามไหมถามสักนิดหน่อยอยากให้ถามจังเลย ฮะ ตังเท่าไหร่อะไรอย่างประมาณปลาเนี่ย
ความรักไม่อาจประเมินค่าได้ฉันใดปลาจาระเม็ดนึ่งจานนี้ก็ไม่อาจจะเปรียบเทียบราคาได้ฉันนั้น
ปลาจาระเม็ดถึงแม้จะไม่ต้องเปรียบเทียบแต่ถึงตอนนี้แล้วเปรียบเทียบก็ไม่สายก็ไม่ว่า โค้ชเวลานึ่งปลาไม่ใช่บอกเราไปดูในสูตรนะ 15-20 นาทีแต่บางทีวันนี้เราได้ครึ่งโลหรือวันนี้เราได้2 ขีดนี่จำนวนการนึ่งไม่เหมือน
ก็ต้องดูความดูไซส์ของปลาด้วย
ใช่ ใช่วันนี้ม้าซื้อให้เพราะว่าม้าอยากให้โค้ชเนี่ยกิน healthy หน่อยนึงแล้วโค้ชก็ต้องออกกำลังกายนิดหน่อยแล้วนะ
พูดถึงการกิน healthy ครูก็อยากให้ม้ากินอะไร healthy เพราะว่าม้าไปตลาดเนี่ยม้าซื้อของมาบางทีม้าซื้อกว่าจะไปก็ลำบากเดี๋ยวเขาชงอะไรม้ากินอย่างหนึ่ง
จะชงอะไรอ่ะโค้ช
นี่ของดีนี่คือ Nutrilite Herbal Mix นะจากแอมเวย์มีสารสกัดจากชะเอมเทศขมิ้นชันและ acerola cherry นะฮะครับต้องกินอะไรที่มันมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
โอ้โห กลิ่นสดชื่น
พอเราแกะเสร็จ1ซองพอนะแล้วมาก็ใส่น้ำ100 มิลลิลิตร
100 มิลลิลิตรเลย
ชนหน่อย
ชนหน่อยโหโค้ช
มา
สดชื่น
เขาเรียกว่าพอมันมีขมิ้นชันมีชะเอมเทศเนี่ยดื่มมันชุ่มคออร่อยและสดชื่นมากต้องบอกก่อนที่โค้ชชอบที่สุดคือจะบอกว่าสะดวกกว่าด้วยม้าไม่ต้องเดินไปซื้อผลไม้หรือแบบสมุนไพรที่ตลาดให้เหนื่อยเลยแค่แกะซองชงดื่มได้เลย1กล่อง150 กรัมมีต้อง30ซองเนี่ยก็คือคนซื้อมา1กล่องมากินได้เดือนหนึ่งอ่ะมันก็กินแค่วันละ1ซองพอโดยชงในน้ำประมาณ100-150เนาะง่ายเลยเดี๋ยวโค้ชยกให้มาไปเนี่ยมาเอากลับบ้าน
โอ้นี่ดีเลยนะเหมาะกับอย่างสุขภาพม้ามากเลยนะระหว่างที่ม้าเนี่ยทำนึ่งปลาโค้ชก็ทำน้ำซอสไปเลยก็เอา
เอาอะไร
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวเดี๋ยวลูกหยิบให้นะ
ซีอิ๊วขาวเทลงไปเยอะๆเลยใส่น้ำมันหอยไปหน่อยเด้อ
น้ำมันหอยเหรอเราจีนใส่น้ำหอมเนาะ
ใส่แล้วหอม
น้ำมันงาตัวเดียวกับที่โค้ดนี่น้ำมันงาตัวนี้เผ็ดนะงาเผ็ดเนาะ
ใช่ใช่ใช่ม้าก็ใส่ธรรมดาของม้านี่แหละเข้มข้นเข้าไว้
ทำอะไรทำขานี้คืออะไร
ทำเวลาโยคะไงโค้ช
เฮ้ย
ขอให้อาหารอร่อย
เฮ้ย รายการใหม่โยคุกเหรอโยคุกเปิดเลย
มาเลยมา ปิดอีกทีหนึ่ง
ปิดทีหนึ่ง
ใช่
อันนี้อีกนานไหมทีนี้
ไม่นานมาอยากจะให้กลิ่นของมันเนี่ยอบลงไปในตัวปลาอีกทีหนึ่ง ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วแทนความรักเนื้อเป็นไงเด้งกระดึงขึ้นมาเลยเห็นเปล่าเห็นป่ะดูปลากระดึงเลย
โอ้โห กระดึงกระดองเลย
เป็นไงเนื้อ
งูใหญ่
หาเนื้อปลา ให้ลูกกิน
เรียนตำราไหนมาเนี่ย
ซื้อปลาจากตลาดมานึ่งให้ใส่ทั้งขิงต้นหอมและผักกาดซีอิ๊วให้พอดีจะกลมกล่อม นึกถึงลูกให้ซื้อปลา นึกถึงปลาใส่ซีอิ๊วให้พอดี รสชาติกลมกล่อม
<laughs> เอาเลย
กินไปอารมณ์ดี กินเป็นไงเนื้อปลา
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมปลาสดมาก
ก็ชอบปลามันนุ่มนวลแล้วมันเป็นปลาที่หากินยากนะ
เดินซื้อปลานะต้องนานเหนื่อยมากโค้ช ร้อนก่อนร้อน อร่อย
ใครชอบกินปลาลองทำดูนะปลานึ่งไม่ได้ยากขนาดนั้น
ไม่ยากเลย
พอฟังว่าอุ้ยปลานึ่งบางทียากไม่ยากแล้วดูออกมาผลลัพธ์
แล้วปลาเนี่ยนะโค้ชขอให้สดเลยนะแล้วเราปลาอะไรมานึ่งก็ได้ แต่วันนี้มาพิเศษมาเยี่ยมลูกชายด้วยความรักและห่วงใยเนื้อปลาแทนความรักของ mama
เป็นระยะที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า
ก็ไปคิดเอาเองกันบ้านนิดหน่อยตอนม้ากลับไปบัญชีก็ยังเปิดอยู่
ต้องวันนี้ขอบคุณนิวเทรลเฮอร์เบอร์มิกด้วยที่แบบส่ง product ดีๆมาให้แล้วมาม่าจะได้มีแรงทำอาหารอร่อยๆลูกกิน
ใช่ใช่อาหารแล้วก็เราให้ตอบแทนซึ่งกันและกันนะ
นี่เดี๋ยวคราวหน้าใครอยากเห็นมาทำเมนูอะไรลองพิมพ์มาบอกเผื่อมาม่าจะได้มาทำให้โค้ชกินแล้วก็โค้ชมี request มาม่าด้วยมาม่าต้องแค่ว่าต้องเลยนะทำแกงแดงที่นี่
แกงที่นี่เลยเหรอเอางั้นมาจะเตรียมเครื่องไว้เพราะว่ากลิ่นมันไม่ต้องขอบคุณนะ
อยากกินแกง
ขอบคุณนะไม่ต้องมองตา มองตาต้องรู้ใจ เราเป็นแม่ลูกกัน ไหนดูสิ
เรื่องใหม่คลิปหน้านะเอาเท่าไหร่อ่ะพูดมาเลยครับ
เกรงใจจังเลย
แหมรับตังค์หน่อยนี่ลีลาเยอะ
อ้าว มากินกันกินกันกินกันก่อนกินกันอ่ะ
กินกันกินกินกันดีกว่าตรงนี้สุกตรงนี้อร่อยไหมคนที่มา
หัวตรงปีปลา
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อ้ำเลย